ไปสายต่อไปเลยนะคะคุณอำนาจค่ะสวัสดีค่ะคุณอำนาจ
ครับ
สวัสดีครับ
จากขอนแก่นนะคะทวงหนี้ค้ำประกันซื้อรถไม่ได้เหรอคะมีปัญหาอะไรเอ่ย
ครับผม อ๋ อคืออย่างนี้นะครับผม เป็นคนค้ำประกันคนที่หนึ่งครับซื้อรถ พอดี คนที่ซื้อเนี่ยเขาขาดส่งนะครับ โดนไฟแนนซ์ยึดรถครับ
คุณอำนา จค้ำประกันให้เพื่อนหรือให้ใครซื้อรถ
ให้เพื่อน
ให้เพื่อนซื้อรถอะไรครับ
ซื้อรถ มือสองรถเก๋งครับ
รถเก๋งมือสองแล้วก็มีคนค้ำประกันสองคนคุณเป็นคนหนึ่งในสองใช่ไหม
ปี คือ คนที่หนึ่งครับผมครับ
แล้วก็มีคนค้ำสองคนนะ
กับพ่อเขา
คนซื้อไม่ชำระหนี้แล้วเขายึดรถไปหรือยัง
ยึดไปแล้วครับเมื่อปี48นะครับ
โห
อุ้ยยึดไป48แล้ว
ยึดมาปี 48แล้ว
ครับ
โอ
เขาชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
้
ผมไม่ได้จำไม่ได้ครับคือเขาส่ง
คุณไปถามก็หน่อย คุณอำนาจไปถามคนซื้อนะถามเพื่อนคุณว่าเนี่ยคุณจ่ายคุณผ่อนค่างวดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เขา
นะเพื่อจะ
ส่งประมาณ 2-3 งวดเลยครับ
คุณอำนาจฟังผมให้มากถามให้น้อยฟังแล้วจะเข้าใจผมจะไม่มีทางพูดให้คุณไม่เข้าใจนะเพราะงั้นฟังให้มากถามให้น้อยผมสงสัยผมถามแล้วคุณตอบกติกาคุณผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ดูรายการนี้นะครับ ถามให้น้อยฟังให้มาก
ค่ะ
สงสัยผมจะเป็นคนถามและท่านจะได้พูดในสิ่งที่ท่านอยากเล่า
จะได้ตรงประเด็น
จะได้ตรงประเด็นสั้นกระชับเวลาเพราะว่ามีคนรอคิวนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอำนาจครับ
ครับ
คุณไปถามเพื่อนคุณก่อนว่าเขาผ่อนครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ.ไหนถ้ามันส่งมาครั้งสุดท้ายนับมาจนถึงปัจจุบันมันเกิน10 ปีนะ
ครับ
ถ้ามันเกิน10 ปีแล้วคดีมันหมดอายุความ
ครับ
นี่18ปีแล้วค่ะ18 ปีแล้ว
ที นี้เราจะไปนับตั้งแต่48ไม่ได้
ต้องตั้งแต่เขาทราบเนาะตั้งแต่
ต้องไม่ใช่นับตั้งแต่ว่าเขาส่งสุดท้ายอ่ะ
อ๋อส่งสุดท้ายเลย
สมมุติว่าเขาทวงมาแล้วปี62ก็ยังส่งอยู่เลยอ่ะก็ต้องนับ62ไป10 ปี
อ๋อ
ครับ
นับการส่งครั้งสุดท้าย
แต่คุณอำนาจยังให้คำตอบไม่ได้ว่าส่งสุดท้ายเมื่อไหร่
อำนาจเข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมถามเขาว่าครั้งสุดท้ายส่งปีไหนถ้าครั้งสุดท้ายส่งปี50หมดอายุความ
ครับ
ถ้าส่งปีไหนก็ตามนับไปแล้วเกิน10 ปีหมดอายุความแปลว่าไม่ต้องจ่ายถามว่าที่เขาทวงมาเนี่ยเขาโทรศัพท์มาทวงหรือส่งหนังสือมาทวง
ครับ มีหนังสือมาทวงเมื่อปี661มาเรื่อยๆครับ
มีหนังสือมาทวงเพราะฉะนั้นดูให้ดีเรื่องอายุความนะเข้าใจคำอายุความนะ
ครับ
10 ปีนะถ้าว่าไม่ส่งมาแล้ว10 ปีเนี่ยก็ขาดอายุความแต่เจ้าหนี้เขายังมีสิทธิ์ฟ้องทั้งผู้ซื้อผู้ค้ำทั้งสองคนเขามีสิทธิ์ฟ้องพอฟ้องปั๊บเราได้รับหมายฟ้องจากศาลถ้ารับหมายด้วยโดยตรงมีเจ้าหน้าที่ศาลมาส่งหมายเรารับหมายปั๊บภายใน15 วันยื่นคำให้การว่าคดีนี้หมดอายุความ แต่ถ้า
ครับ
อืม
เราไม่อยู่บ้านเขามาปิดหมายไว้ที่บ้านที่รั้วบ้านหน้าบ้านของเราว่าเนี่ยเราเขาถูกฟ้องไว้ให้ไปชำระหนี้ตามคำฟ้องเนี่ยนะเราเขาปิดหมาย30 วันไปยื่นคำให้การว่าคดีนี้หมดอายุความ
ค่ะ
เขียนไม่เป็นไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเขียนให้ทีเพื่อหยิบยกประเด็นเรื่องอายุความมาเป็นข้อต่อสู้ว่าหมดอายุความแล้วพอหมดอายุความปั๊บศาลก็จะบอกว่าหมดอายุความเพราะว่าเนี่ยจำเลยข้อต่อสู้แต่ถ้าคุณไม่บอกศาลศาลก็ต้องตัดสินตามคำฟ้องให้ชำระหนี้
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับแสดงว่าผมอาจจะไม่โดนยึดทรัพย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องต้องดูให้ดีนะ
ครับ ครับ
ไปคุยกับเพื่อนก่อนนะแล้วก็ตำหนิเพื่อนหน่อยว่าเนี่ยโทษนะมึงซื้อรถให้กูค้ำเลยมึงไม่จ่ายสุดท้ายกูก็จะถูกฟ้องนี่แหละผลของคนค้ำประกัน
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ